ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนที รองเท้านักเรียนป๊อปทีน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเปิดศึกกันต่อครับผม
เปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ introvert โลกส่วนตัวสูง
ตอบว่าราศี
แน่นอนที่สุด
นั่นคือ
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
นัททิวนั่นแหละเมื่อกี้เราคิดว่ามองไปมองมาก็เห็นเขามานานแล้วเหมือนกันตัว introvert ตัวจริงเลยค่ะเพราะว่าเคยเล่นละครเวทีกับน้องถ้าไม่ได้แบบซ้อมหรือไม่ได้แบบอะไรนะเขาจะอยู่ในมุมของเขาแล้วก็จะแบบทบทวนของเขาอะไรเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
ท่องบท
แล้วก็เครียดแล้วก็จะแบบเอาจริงเอาจัง เหมือนแบบไม่มีเพื่อนอ่ะ introvert แต่เขาเป็นนักร้องไงเขาก็เลยต้องร้องก่อน
อันนั้นมัน intro
โอ้ยโอ้ยนี่เก่งมาก
นี่ intro
อันนี้เหรอคือ intro
นั่นคือแค่ intro แต่ introvert คือพวกแบบว่าชอบอยู่คนเดียวเก็บตัว
introvert ไงมันคือจะบอก
extrovert คือพวกที่ชอบออกไปข้างนอกชอบสังคม
เจ็บปวด
มีคนตอบคุณด้วยแล้วคนตอบว่าราศี
ผมก็ตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ เพราะเราเป็น introvert จริงๆไหมไม่เป็นนะ
คือผมรู้สึกว่าผมในชีวิตปกติอะ ค่อนไปทาง introvert มากกว่า extrovert ชอบทำอะไรคนเดียวขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวกินข้าวคนเดียว ยิมคนเดียวฟังเพลงออกกำลังกาย cardio คือทุกอย่างแบบทำคนเดียวแล้วรู้สึกว่าอยากทำอะไรมันได้ทำไปหมดเลยอะคือพอมันอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะกับการที่เราได้ nice กับผู้คนแต่ว่าถ้าเกิดมัน cut แล้วได้อยู่กับตัวเองนะรู้สึกว่าแบบ
มีความสุข
มันไม่ใช่ว่าแบบว่า introvert จะเจอผู้คนไม่ได้มันก็ทำงานได้แต่หมายความว่าถ้าให้เลือกความสุขสมมุติเวลาว่างเราเลือกที่เราจะอยู่คนเดียวคิดว่าน่าจะเป็นตัวเองอ่ะเจ้าตัวเขาก็รู้สึกว่าตัวเองแบบว่า introvert
ครับ
โอเคแม่สิตางค่ะ
คำตอบเนี้ยตอบหลายทีแล้วลบ
จ้ะ
นั่นคือราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ถึงอแมนด้าจะสวยสง่าแล้วก็งานเยอะการที่งานเยอะทุกคนเคยเจอ เหมือนเราคือถ้าให้เลือกเราจะขออยู่คนเดียวก่อนคิดทบทวนว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอย่างอแมนด้าเจอหลายบทบาทถ้าคิดว่าคือไม่ได้ไปสารแหน่เรื่อง
ของเขานะ
ลูกหลานนะแต่เราเจอพวกเด็กพวกนี้มาเยอะอย่างเงี้ย คือพองานเยอะๆแล้วถ้าจะให้เลือกอแมนด้าจะขอแบบ อยู่กับตัวเองซักเสื้อชั้นในซัก พาปูจัดห้องได้ไหม
เดี๋ยวจะดีแล้ว
หล่อนอย่าเพิ่งชวนไปกินส้มตำได้ไหมทอดไข่เจียวกินคนเดียวฉันอยากจัดห้องฉันอยากอยู่กับตัวเองเพราะงานน้องมันเยอะมาแล้วมันผจญกับเสือสิงห์กระทิงแรดมาหลายวงการ
เข้าใจ
เข้าใจแล้ว
พี่น้อง
ขอโทษด้วยครับ
แม่อ้วนค่ะแม่อ้วนตอบว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ที่แรกว่าจะอแมนด้าเหมือนกันแต่เราก็ตามไอจีเขาอยู่ใช่ปะเขาก็จะแบบเวลาเขาว่างเขาจะไปกินไอติมเปิดปาก
จริงว่าอแมนด้าชอบกินไอติมเหรอ
ไปงานวัดค่ะชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็ผู้จัดการชอบด้วย
ชอบไปงานวัดเวลามีงานวัดหนูจะลงไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
อยากไปกินไข่ปลาหมึกทอด
อะไรอย่างเงี้ยเหรอดีอ่ะ
ดีมาก
แสดงว่าไม่ introvert หรอกอย่างเงี้ยอย่างนี้
เป๊กเลย
โอ้โหเลี้ยงง่ายอย่างนี้เลี้ยงง่าย
ปลาหมึกไม่ต้องมา
ปลาหมึกไข่ก็กินแล้ว
เขาไปกินไอติมกินอะไรแล้วเราก็ดูว่าเขาเป็นคนน่ารักเวลาวันว่างเขาก็จะไปเดินนู่นเดินนี่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยมาตกที่พี่เก่งเพราะว่าคนเนี่ยถ้าไม่มีสมาธิจริงๆเนี่ยที่อยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองอ่ะจะร้องเพลงอย่างนี้ไม่ได้จะเล่นละครขนาดนี้ไม่ได้จะทำอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ถึงไม่ได้จะต้องมีสมาธิแล้วก็มีโลกส่วนตัวเพื่อฝึกซ้อมตรงนั้นก็เลยถ่ายว่าเป็นพี่เก่ง
มาถึงเก่งค่ะมีคนตอบเก่งด้วยแล้วเก่งตอบว่า
ราศีกันทำไมต้องกันมีคนตอบเก่งนะ
โอ้เก่งนึกว่าจะตอบตัวเอง
มันตอบตัวเองมาหลายรอบ
มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่แล้ว
แล้วพี่เก่งหนีรอบนี้พี่เก่งอาจจะถูกนะ
พี่เก่งเลยไปตอบแพรวา
ตอบแพรวาเพราะเราเคยร่วมงานกันตั้งแต่ ผมไปแข่งอเมริกาใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาแพรวาเป็นสีดาคนแรกให้ผมนะ music
ใน music หนูเป็นเหรอ
เป็นนางสีดาคือไม่ใช่ว่าน้องแบบเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงนะครับแต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเห็นน้องจะมีความตั้งใจไงจะอยู่กับบทบาทแบบนี้แต่เขาแบบให้สั่งอะไรก็คือน้องทำได้ทุกอย่างเลยนะไม่แบบทุกอย่างเลย
บางคนอาจจะเป็นปกติก็ได้นะคุณผู้ชมเขาเป็นคนตั้งใจทำงานเลย โฟกัสแล้วก็มุ่งมั่นอยู่กับตรงนั้นก็ได้
แต่อยากบอกด้วยว่า introvert เนี่ยไม่ใช่ ข้อผิดนะหรือว่าไม่ใช่สิ่งไม่ดีมันเป็นแค่ personal หรือว่า
บุคลิกภาพ
ของคนนั้นๆบางคนอาจจะคิดว่า introvert ไม่ดีหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่
มาถึงคุณก๊อฟนะครับ
ตอบว่าราศี
โลกส่วนตัวสูงปะเนี่ยทำไมไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ย
อย่ายุ่งผมนะ
ทำไมอ่ะ
ตอบเองนะผมไม่รู้ของผม
ไม่ได้ครับ คือคุณต้องตอบครับ
ผมแก้ให้น้องนัททิวก่อน
โอเค
คือผมจะบอกเขาไม่ได้เป็น introvert คือนัททิวเนี่ยเขาเป็นเด็กที่โฟกัสการทำงานทุกอย่างเพราะว่าผมเคยทำงานกับเขา ผมว่านัททิวเนี่ยไม่ใช่ ผมตัดทิ้งก่อนเลย
ต่อไป
นะ
นั่นคือราศี
คนเนี้ยใช่
ราศีธนู ทำไมต้องธนู
เป็นอย่างที่เก่งบอกเลยครับโดยมาก
พอแล้วไป
ขอโทษทีขอโทษทีนะนายห้างแพรวาค่ะแพรวาแต่ว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
ตัวเองเลย
ตอนแรกหนูตอบพี่เก่งแหละแล้วหนูก็นึกในใจว่าแต่เราอาจจะดูแบบ เราอาจจะเป็น introvert มากกว่าเขาเพราะว่าเทียบจากที่
เคยใช้ชีวิต
มาใช่จะเป็นเมื่อก่อนคิดว่าตัวเองเป็นคน extrovert มากชอบเจอคนแต่หลังๆเวลาไปเที่ยวเพื่อนคือแบบ อยากอยู่กันกลุ่ม
ซึ่งเก่งเนี่ยนะครับ
จบแล้ว
หมดเวลา airtime ของเราละไป
คุณตอบไปแล้วนี่ถึงแพรวาแล้ว
หมดเวลาคุณแล้วค่ะโทษทีเอาแพรวาต่อค่ะ
นั่นแหละหนู
ชอบอยู่กับเพื่อนแค่
ชอบอยู่กับเพื่อนแค่กลุ่มนี้คืออยากไปโอเคเราอยากไปข้างนอกจริงแต่เราแบบ
ไม่ได้เปิดรับ
ไม่อยากให้ใครเข้ามาใช่
โอเคอ่ะมาถึงยูโด
เอ้าเฮ้ย
เทควันโดมาทำไมวะ
ผมอยากจะอธิบายเรื่องเก่ง
เธอไปนั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเปิดก่อนเดี๋ยวคุณเปิดก่อนคุณเปิด
นั่นคือ
ราศีธนู
คือว่าเก่งเนี่ยนะฮะ
คุณจะรู้เขาได้ยังไงเขาเป็นคน
อะไรวะ
ของยูโด
ไม่ก็คือผมรู้สึกว่าคนที่ทำงาน เยอะอย่างพี่เก่งเนี่ยแล้วเป็นศิลปินด้วยเนี่ยเวลากลับไปอยู่ที่บ้านอ่ะมันจะมีความเป็นศิลปินอีกแบบหนึ่งคือการอยู่กับตัวเองศึกษาตัวเองผมรู้สึกว่าเขาน่าจะมี part นั้นค่อนข้างเยอะแล้วบางทีผมอ่ะก็เป็นเหมือนกันที่แบบว่า อยู่บ้านบางทีก็จะเปื่อยๆจะแบบไม่ได้อยากออกไปไหนซึ่ง เพิ่งมาเป็นช่วงหลังๆไม่ได้เป็นมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกเรา happy กับการอยู่บ้านมากขึ้น
อายุมากขึ้นด้วยอายุมากขึ้น
จะเป็นอย่างนั้นประมาณนี้ครับ
อแมนด้าค่ะตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุนตัวเอง
คือด้าเองเคยทำ personality test แล้วคือตัวด้าเองมันอยู่ระหว่างค่อมระหว่างextrovert กับ introvert แต่ว่าจะไปทาง extrovert มากกว่า แต่ว่าคำถามก็คือในช่วงนี้ใช่ไหมคะช่วงนี้ก็มีถ่ายละครหนักมีแบบไปทำงานหนักซึ่งปกติเวลาวันหยุดเนี่ยด้าจะนัดกับเพื่อนไปกินข้าวไปบรันช์แล้วก็แบบไปหาเพื่อน
ไปเที่ยวเล่นปาร์ตี้
ไปเที่ยวเล่น
มาดื่มมาดิ้งบ้างเล็กน้อย
เล็กน้อยค่ะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า
หมด energy
อยากอยู่บ้าน
เพราะทำงานหนักหรือเปล่ามันจะเป็น
ช่วง
ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนต้องไปงานวัด ชีวิตคือไปกินไอติมปลาหมึกปิ้งเฮ้ยทำอะไร
อันนี้สายไหม
ปลาน้ำแข็งเฮ้ยน้ำแข็งโบราณเขาอย่างนี้
เขาอย่างนี้
อันนั้นอะไรฮะอันนั้นอะไรฮะ
ปลาลูกโป่ง
มีอะไรอีกโอ๊ยขี่ม้า
เฮ้ยขี่ม้า
หมุนม้าหมุน
อะไรอีกอะไรอีก
อะไรอีก มอไซค์ไต่ถังมอไซค์ไต่ถัง
สนุกสนุกสนุกชอบ
จบแล้ววันนี้
สาวน้อยจมน้ำ
อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกวิ่งราววิ่งราวอะไรวะ
ชิงช้าสวรรค์
เอาอีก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 
อะไรอ่ะ
ปิดทองลูกนิมิต
เอ้ยสุดยอด
งานวัดงานวัดงานวัด
มาที่ปั้นจันค่ะปั้นจันตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
คือดวงจะดีไม่ใช่แค่ตัวเรา
นี่
เราต้องอยู่ข้างๆคนที่ดวงดีด้วย
พูดเป็นกลอน
ดวงจะดีต้องดูให้ดีๆคนจะมีก็ต้องดูให้ดีถ้ามีดีดู ไม่ผ่านไปเถอะอะไรที่ผมทำแล้วดูโง่ผ่านไปแล้วก็ต่อนะต่อสาระนะวันนี้พี่บุ๊กโกะเนี่ยยังตอบไม่ผิดเลยสักข้อการที่ผมมานั่งตรงนี้แปลว่ามันถูกชะตาลิขิตไปแล้ว แล้วเขาเป็นคนพูดกับผมมาว่าพันจันทร์ นัททิว
เพราะฉะนั้นไม่มีใครถูกเลยนะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครถูก
อยู่ที่ไหนมา
บอกว่ายังไม่เคยตอบ
ไม่ใช่ก็ไม่ถูกก็คือไม่ถูกเลยแต่ข้อที่มีคนถูกเขาถูกตลอดไงอ่ะผมว่าผมถูก
โอเค
ถ้าไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกผมจะเลิกยุ่งกับอแมนด้าเลย
โอ้
มันไม่เคยเริ่มต้น
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
เลยอ่ะ
เจ็บแล้วเจ็บอีกเหมือนพี่เลย
อย่าเห็นนะพวกไปนั่ง
มาที่บุโกะค่ะบุโกะตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
นัททิวเป็นคนออกกำลังกายแล้วก็เป็น personal training ด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องมีสมาธิมากยิ่งลูก train เยอะก็ต้องยิ่งมีสมาธิเยอะเขาเป็นครูต้องทำการบ้านให้ลูกศิษย์แต่ละคนคือต้องบอกกับสรีระของลูก train หรือว่าคือแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันดังนั้นช่วงนี้เขาต้องทำการบ้านหนักเพื่อว่าลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์ของเขาที่มาเสียเงินกับเขาเนี่ยจะได้ผล
ใช่ใช่เขาเครียดมากเขาปรึกษาอยู่นะเรื่องลูกศิษย์พิมพ์มาอะไรหลายเรื่องเนี่ยเขาเครียดมาก
แล้วลูกศิษย์พิมพ์มาว่าไง
เลื่อนจ่ายไป3 เดือนได้ไหมเขาค่อนข้างเครียด
โอ้โหเอาอันนั้นเครียด
เป็น introvert เลย
อันนั้นมันต้องเครียดหรอครับ
อันนั้นต้องเครียด
นิวค่ะ
ครับผม
แต่ว่าราศี
บอกกันว่าหลายคนตอบพี่นัททิว
ครับ
ผมก็เลยฉีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าพี่นัททิวเนี่ยเคยทำงานด้วยกันถ่ายซีรีส์ด้วยกันเนี่ยแน่นอนเขาเป็นคนที่ introvert ประมาณหนึ่งแล้วกันแต่ว่าอาจารย์ลักษณ์ถามว่าช่วงนี้ก็เลยตอบว่า มิถุนครับ
มิถุนทำไมต้องมิถุน
ก็ตอนแรกคิดว่าอแมนด้าเนี่ยเป็นคนที่น่าจะมีทั้ง introvert แล้วก็ extrovert ในตัวอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ เมื่อกี้น้องเขาพูดขึ้นมาว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ปกติอาจจะเป็น extrovert มากๆแต่ช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าละครเยอะงานเยอะนู่นนี่นั่นอาจจะอยากอยู่บ้านเพื่อพักผ่อนเป็นช่วงนี้เป็นพิเศษก็อาจจะเป็นช่วงนี้ที่ตรงกับน้องเขาว่า introvert อยู่คนเดียวอยากพักผ่อนอยากใช้ความคิดหรือว่าอยาก อยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไร
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ introvert โลกส่วนตัวสูงคือราศี
มีคนตอบถูกไหมครับ
มีคนตอบถูกครับ ราศี ธนูราศี พักสักครู่ครับ
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ introvert โลกส่วนตัวสูงคือราศี
มีคนตอบถูกไหมครับ
มีคนตอบถูกครับ ราศี ธนูราศี ธนูครับ ไหนใครตอบพี่เก่งบ้าง
ราศีที่ในช่วงนี้ introvert โลกส่วนตัวสูงได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ introvert แปลว่าเป็นคนเก็บตัวมีโลกส่วนตัวสูงและในช่วงนี้ยิ่งมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวนะมันจะมีอาการซึมเศร้าก็ตามมาด้วยเบื่อเซ็งและซึมเศร้าคนเกิดลัคนาราศีธนูมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเลข5ดาวประจำตัวจรเป็นอริในทางโหราศาสตร์ว่าตนุอริจรตั้งแต่30 เมษายนที่ผ่านมาไป1 ปี โดยประมาณนะมันจะทำอะไรมันก็ไม่ลงล็อกทำอะไรก็ไม่ลงตัวนะครับและประกอบกับเวลานี้มีดาวที่ร่วมกับดาวประจำตัวอีก4ดวงจรในเรือนอริทำให้ตอนนี้ มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงไม่อยากคุยกับใครคุยกับใครก็มีแต่ปัญหาหรือมีแต่เรื่องมีแต่ราวอึดอัดดังนั้นช่วงนี้แนะนำนะครับถ้าจะหนีในสภาพโลกส่วนตัวสูงเนี่ยทิ้งโลกส่วนตัวที่เป็นโลกในความเครียดไปสู่โลกในทางธรรม ปฏิบัติอานาปานสติคือเอาจิตอยู่กับลมหายใจเอาจิตอยู่กับการย่างเอาจิตอยู่กับการยุบพองของท้องที่เป็นการปฏิบัติที่เรียกว่าภาวนาหรือสมาธิ มันจะสงบนี่คือการหนี จาก introvert ความวุ่นวายทางโลกไปสู่ทางธรรมแล้วมันจะสงบครับหากิจกรรมที่มันทำแล้วไม่เป็นภัยก็คือทางธรรมแล้วก็หาที่พอดีตนที่ตัวเองเป็นสัปปายะคือสะดวกคุ้นเคยไม่เดือดร้อนไม่มีค่าใช้จ่ายมากเอาที่มันสบายกายสบายใจและจะผ่านพ้นไปได้ครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ introvert โลกส่วนตัวสูงได้แก่ ชาวราศีธนูฟันธงครับ
นี่
ก็อย่างที่เจ้าตัวก็บอกนะว่าจริงๆเขาก็รู้แหละว่าเขาเป็น introvert แต่เขาคิดว่าคำถามแบบช่วงนี้ก็เลยไปตอบคนอื่น
บางทีเราออกไป งานข้างนอกเนี่ยผมจะประหลาดมากชอบเจอคนชอบถ่ายรูปชอบเจอคนมากแต่ถ้าเกิดกลับมาบ้านจะชอบอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะเก็บงานต่างๆเก็บไอเดียเก็บทุกอย่างเพราะถ้าเกิดเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเราจะไม่มีเวลาที่จะมาพักแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วผลิตงาน
พวกศิลปินน่ะมันต้องอยู่กับตัวนะ
จะคิดงานอะไรมันอาจจะต้องแบบว่ามีแบบว่าความนิ่งแต่ตอนนี้เขานิ่งไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขาขายของเขาเป็นพ่อค้าค่ะ
ได้ข่าวว่า
เขาจะมา introvert เก็บตัวอะไรไม่ได้แล้วเขาเป็นพ่อค้าเขาต้องมาไลฟ์ขายของ
เป็นพ่อค้าขาย
ไข่ครับ
พ่อค้าขายไข่ครับ
ยังไงขายยังไงคะไข่
ไข่ครอบครับ
ไข่ครอบ
คือยังไงอะคุณ
ไข่ครอบเป็นไข่ดองก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้า GI สินค้าที่บอกภูมิภาคมีแค่ที่ภาคใต้นะภาคใต้ก็ไม่ได้มีทุกจังหวัดมีแค่ที่สงขลาสงขลาไม่ได้มีทุกอำเภอมีแค่บางอำเภอเท่านั้นเป็นของหาทานยากเกมเป็นคนสงขลาก็เลยทำ product นี้
สงขลาอยู่อำเภออะไร
สงขลาอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
แต่ว่าไข่ครอบชื่อไข่ครอบควนเนียงเป็นอำเภอของคุณพ่อเก่งกับคุณย่า
ชื่อแบรนด์อะไรไข่
ไข่ครอบควนเนียง by เก่งทัชยะครับนกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป่าศูนย์การค้าแดนใต้นี่คำขวัญสงขลามีคำว่าเมืองใหญ่สองทะเลเพราะ อาชีพหลักของชาวสงขลาคือประมงเมื่อก่อนนะครับเวลาเขาออกไปหว่านแหเขาจะเอาไข่ขาวทาอวนทาแหเพื่อที่จะให้แหเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ให้มันมีกลิ่นคาว เป็นอาชีพประมงดังนั้นต้องใช้ไข่ขาวทุกวันก็เหลือไข่แดง ทำยังไงดีถึงจะให้ไข่แดงเนี่ยถนอมอาหารเรากินได้ก็เลยเกิดกระบวนการวิธีการถนอมอาหารอยู่ๆก็คิดขึ้นมาเป็นภูมิปัญญาของคนสงขลาก็เคยเอาไข่แดงเนี่ยไปดองนี่คือการดองเค็มดองด้วยเกลือ
นี่ทานเล่นหรือต้องทานกับข้าวหรือว่า
ทานเล่นก็ได้ทานกับข้าว
เดี๋ยวมันมีเปลือกไข่อยู่นะคุณผู้ชม
ใช่
แล้วในนี้มีกี่ฟอง
2 ฟองครับ
ถึงถ้วยเนี่ยมีไข่แดงอยู่2ฟอง
ใช่แล้วคำว่าไข่ครอบคือมันเหมือนเอาเปลือกไปครอบอ่ะแล้วไข่แดงเค็มแต่มีความเจลลี่กว่ามีความหนึบหนับกว่า
ใช่เลยยังไม่เคยรู้
เป็นไง
แม่อยากชิม
เค็ม
เฮ้ยอร่อย
คลุกกับข้าวสวยก็น่าอร่อยกินเล่นก็อร่อย
ร้อนๆใช่พี่เชื่อไหมว่าผมขายตอนแรกขายเล่นๆจากหลักร้อยฟองทุกวันนี้วันละ 5,000 ฟองนะ
เฮ้ย
จริงทุกวันนี้วันละ 5,000 ฟองผมไม่ทัน
อร่อย
ไข่ครอบครวนเนียง
ควนเนียงอำเภอควนเนียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาครับ
โอ้ยอร่อยจังหู
เฮ้ยเอายินดีด้วยยินดีด้วย
แล้วข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด3คนค่ะนั่นก็คือพี่อ้วนนะคะพี่ก๊อฟแล้วก็ยูโดเพราะฉะนั้น3คนนี้จับธง รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
3ธงเชิญจับครับ
โอ้
หนึ่ง
ได้
สองสาม พี่ก๊อฟ
และพี่ก๊อฟค่ะคือผู้โชคดีได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
รับไปครับ 10,000
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้ง 12 ท่าน 12 ราศีมากเลยค่ะ ผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ และพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้